โอ้จีจีบอนฮีโร่ผู้แสนยิ่งใหญ่โอ้จีจีบอนทุกอย่างจะไม่เป็นไร โอ้จีจีบอนจึงสุดยอดเกินใครใคร ยิ่งใหญ่เหนือฟ้าเพราะเขานั้นไม่เหมือนหมูทั่วไปจีจีบอนฮีโร่ผู้แสนยิ่งใหญ่โอ้จีจีบอนทุกอย่างจะไม่เป็นไร โอ้จีจีบอนจึงสุดยอดเกินใครใคร ยิ่งใหญ่เหนือฟ้าเพราะเขานั้นไม่เหมือนหมูทั่วไป
ตอนที่ 24 อย่าได้ย่อท้อกับความฝันนะ
ฉันได้รับคำเชิญจากเหล่าคนดังมากมายเลยล่ะ
เอ๋ ดูนี่สิ
ฮะ
นี่คือจดหมายเชิญจากทีมดังๆทั้งนั้นเลย <laughs> ดูนี่สิ Universe Group รู้จักใช่ไหม แล้วนี่ก็ของ Hantec Group นี่ยังมีทีมพีนัทอีก แล้วก็
ฉันพูดไปแล้ว ฉันจะไม่ทิ้งทีมไบรท์
เฮ้ย ขอร้องละลองคิดดูก่อนเยอะเยอะ
ตอนนั้นฉันยังเด็ก เกินกว่าจะรู้ว่าการตัดสินใจของฉันจะทำให้ทีมอื่นไม่พอใจ ตั้งแต่เกมแรกของ Galaxy League ทีมเราโดนดูแลเป็นพิเศษจากทีมอื่นๆเลย นายโอเคไหม นี่
เกมจบแล้ว เอ็มออก เกมจบด้วยคะแนน 3-2
<laughs> แพ้3เกมติดแล้ว จะเอายังไงต่อ <laughs> เข้าร่วมทีมพีนัทเธอะไม่งั้นนายจะลำบากนะ
ฉันจะไม่มีวันยอมแพ้ ถึงจะลำบากแค่ไหน แต่คะแนนเราก็ร่วงลงเรื่อยๆ จนเราตกอันดับรัวๆเลย ในตอนนั้น ฉันได้พบกับเพื่อนของฉัน เขาช่วยฉัน พลังวิญญาณตนนั้น ที่ช่วยฉันเอาไว้ ชื่อฮามิดิ
เอ็ม ฉันต้องเตือนนาย ถึงฮามิดิจะช่วยพวกนายไปถึงจุดสูงสุด แต่หลังจากนั้นมันจะหลับไหลและขัดขวางไม่ให้เธอใช้พลังอื่นอีก นายต้องหาคำตอบให้ได้
ฉันยอมรับทุกผลลัพธ์เพื่อช่วยทีมของฉัน
เกมจบแล้ว ผู้เล่นวูฟออก ทีมไบรท์เป็นฝ่ายชนะ
ขอบคุณทุกคนอพอลโลซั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 น ขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณครับ
ด็อกเตอร์เอ็ม
เอ้ย <laughs> ทุกครั้งที่ฉันนึกถึงมันฉันยังรู้สึกเหมือนยังอยู่ตรงนั้นอยู่เลย
แล้วหลังจากนั้นล่ะ
พวกเธอก็ ฟังกันไปบ้างแล้วนี่
เออ
นั่นก็คือเกมอำลาที่เจอกับทีมเดเซิร์ต ฉันใช้ skill Shining Blade เป็นครั้งสุดท้ายเพื่อจบเกมอย่างสวยงามสมบูรณ์แบบและจากนั้น ฮามิดิ ก็หลับไปและไม่ตื่นขึ้นมาอีกเลย
เออ ดร.เอ็มคุณสุดยอดมากคุณเสียสละตัวเองเพื่อปกป้องทีม
เฮ้ยนั่นไม่นับหรอกตอนนี้ฉันอยู่ทีมนาย แคมป์ไบรท์เทรนนิ่งและพวกนายก็คือความหวังใหม่ของฉัน และฉันสัญญาว่าฉันจะพาพวกนายไปจนถึงรอบชิงชนะเลิศให้ได้เลย
แล้วสัญญาว่าเราจะไม่เข้าแค่รอบชิงแต่จะคว้าแชมป์ใหญ่ให้ได้สร้างปาฏิหาริย์ให้ทีมพยัคฆ์น้อยของเราให้ได้ สู้ตาย
สู้ตาย
อืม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  เออจีจีฉันรู้ว่านายอยากชนะแต่ช่วยเบาเสียงตอนฝึกหน่อยเถอะ เฮ้ยพอเลยจีจีหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ เฮ้ย
อืม อืม
จีจีนายฉันบอกว่าเฮ้อ
<laughs>
วูฟเหรอ
อืม
เฮ้ย ยังเช้าอยู่เลยผมอยากนอนต่ออ่ะดร.เอ็ม เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ เออ
อืม
ด็อกเตอร์เอ็ม ตอนนั้นนายปฏิเสธที่จะเข้าร่วมทีมพีนัทแต่ตอนนี้กลับต้องมาอยู่ในสนามที่ไม่มีอนาคตแบบนี้ ยังไม่สายเกินไปที่จะเสียใจนะ
ฮะไม่ว่าจะในอดีตหรือปัจจุบันฉันจะไม่มีวันทิ้งเพื่อน
นาย ฉันให้เวลา5 นาทีฉันจะเอาชนะนายให้ได้ มาแข่งกัน
อ๋อ
วูฟน่ะเขาเป็นคนใจร้อนมากๆใช้กลยุทธ์ถ่วงเวลาในครึ่งแรกและเปิดเกมบุกหลังครึ่งหลังเอา
ครับดร.เอ็ม
เกมกำลังจะเริ่ม กรุณาเตรียมตัว
พลังวิญญาณ โจมตีป้องกันสนับสนุน พลังวิญญาณเปิดใช้งาน
MCN Global MV Group.
โอ้จีจีบอนฮีโร่ผู้แสนยิ่งใหญ่โอ้จีจีบอนทุกอย่างจะไม่เป็นไรโอ้จี